Hello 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 ก็สวัสดีนะทุกคนวันนี้ผมก็อยู่ในเกม Roblox นะเกือบบอกว่า Brookhaven เพราะวันนี้ผมอยู่ใน map Brookhaven RP นะ ก็อัปเดตก็มี Starbucks Starbucks หมายถึงว่า Starbucks นะ Starbucks หมายถึงว่า Starbucks The Delivery Truck ก็คือแบบที่แบบอะไรนะ ไม่ต้องบอกแล้วกัน เพื่อไม่ให้เสียเวลานะก็ไปเล่นกันเลยนะ จัดไป อันแรกนะ คือ บ้าน ผมอยากมีบ้าน บ้านเป็นอะไรดี เฮ้ย บ้านเลขที่20เลขที่19ดีกว่า จัดไป ผมเป็นเด็กผมก็เลยทำรูปร่างผมให้เหมือนเด็กผมเล็กกว่าแล้วก็สั้นกว่าตัวปกติของ Roblox นะ ผมตัวสั้นกว่าปกติ ตัวปกติของ Roblox จัดไป เอาบ้านไหนดี โอ้ my god บ้านใหม่ โอ้ my goodness บ้านใหม่ใน Brookhaven อ้าวอ้าวอ้าวเข้ายังไงล่ะ อย่างนี้เข้ายังไงอ๋อนี่ไง เข้าได้ จัดไป โอ้ my god ห้องนอน นี่คืออะไรเนี่ย โอ้โห ปืนพวกนี้อย่างนี้โอ้โห my god บ้านนี้นี่โหดเกินไปหรือเปล่า โอ้โห ก็มีเลเซอร์ด้วย จะโหดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เอา มาหน้าบ้าน มาหน้าบ้าน เอา คืออะไรเนี่ย เอา เดี๋ยวตกอีก เฮ้ย บ้านนี้มิงคืออะไรเนี่ย ว้าย โอ้ my god นี่มันไม่ใช่บ้านผมแล้ว เลเซอร์โดนแล้วตายไหม โดนแล้วไม่ตายเลย ไม่มีใครลองหรอก ถ้าโดนเลเซอร์ในชีวิตจริง ไม่มีใครลองนะในเลเซอร์ในชีวิต โอ้ <laughs> มีการยิงด้วย ล็อกบ้านก่อน เห็นตรงข้างบนไหม ไอแบบไม่มีอ่ะ คือแบบไม่มีเลขถูกอ่ะ ก็คือแบบ ก็คือแบบไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะ คือเราแบบไม่ได้ล็อกบ้านอ่ะ ถ้าไม่มีกักถ้าไม่มีถูกอยู่บนไอ้ล็อกอะข้างบนอะข้างบนอะถ้าทุกคนเห็นก้อนนี้ ถ้ามันมีเลขถูกก็ มันก็บ้านล็อกไปแล้วนะ บ้านล็อกไปแล้ว เราเปิดประตูอันไหนไม่ได้เลยนะ เราเปิดประตูในข้างในห้องได้นี่ แต่ว่าเปิดประตู หน้าห้องไม่ได้ เฮ้ยมันก็ไม่มีประตูนี่ เอ้ย มันก็ไม่มีประตูนี่ เอานี่ไงนี่ไง เปิดไม่ได้ครับ ช่วงนี้บ้าน ช่วงนี้ มด ช่วงนี้บ้าน โอ้ยโอ้ยทำไมประตูหนักจังเนี่ย ช่วงนี้มดเยอะนะ ในบ้านผม โอ้ชั้นใต้ดิน จัดไป ผมไม่ได้เล่น Brookhaven มานานแล้วนะ ว้าว เล่นเพื่ออะไรเนี่ย โอ้ my god นี่เป็นห้องลับหรือเปล่าเนี่ย ใกล้จะสยองแล้วนะเนี่ย เอา ติด เอา โอ้ย มีก่อนเนี่ย โอ้โห what เฮ้ย what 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 เฮ้ย อ้าว กลับไปที่เดิมนี่ อ้าว เอากลับไปที่เดิม จัดไป เดินไปเรื่อยๆ จัดไป ไปทางถูกไหมไม่รู้นะ แล้วข้างบนนี้ ขึ้นไปเพื่อ เอากระโดด เอา ขึ้นไป โอ้โห ขึ้นไปข้างบนอีก เอาตู้เซฟอยู่ไหนไปไหน ตู้เซฟไปไหนเนี่ย เอา วกวน ตัวเองวกวน วกวนมาก วกวนมาก วนมาก วนมากเลย วนมากเลยทุกคน จัดไป เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ไปทางผิด What ขึ้นไปอีก เอา ไม่ต้องขึ้น เอา มันวกวนนะ มันวกวนนะทุกคน มันวกวน รู้จักวกวนไหม มันวกวนเนี่ยเห็นไหม มันล้อมไปหมดเลยเนี่ย เห็นไหม จะไปขวาก็ไปขวา จะไปซ้ายก็ไปซ้ายเนี่ย เห็นไหม วกวนไปหมดเลยไม่ Watch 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 โอ้ไม่ต้องหาตู้เซฟแล้วเนี่ย ไม่ต้องหาตู้เซฟ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปแล้ว เดี๋ยวถ้า คนที่เล่น Roblox ที่จะมาขโมยบ้านผมเดี๋ยวคนนั้นรู้นะ และแต่ว่าผมไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน นะ เดี๋ยวคนที่เล่น Roblox จะมาขโมยตังค์ผมนี่ ตังค์หมดเลยครับ เอาแล้วอยู่ไหนเนี่ย เอา นี่มีห้องอะไรเนี่ย อ๋อ ห้องนอน ห้องนอน ไม่รู้ว่าห้องนอน อันนี้ชั้น2แล้วเนี่ย โอ้ อาบน้ำ อาบน้ำ โอเค จะมืดแล้วเหรอเนี่ย เอา ลืม บัดทำไมมันประตูมันหนักจังเนี่ยทุกคนเนี่ย จะมืดหรือยังเนี่ยยัง เมื่อไหร่จะมืด จัดไปวางรถ วางรถ แล้วต้องวางรถไว้ใน ถนนนะ เอารถคันไหนดี เอารถคันสีฟ้านี้ดีกว่า โอ้จัดไป โอ้ my goodness โอ้ โอ้โห จัด ป้าเอาเลยอีกเลยอีก เอาไม่มีกำแพงด้วย เมื่อกี้ผมกำลังจะบอกว่าไปนะ ผมจะบอกรวมกันว่าจัดไป ให้มีบันไดขึ้นอย่างนี้ด้วยอ๋อนั่นไง ผมเคยขึ้นไปแล้ว ประตูมันหนัก ประตูมันโอ้ย ลืมไป โอ้ย กดผิด ประตูมันหนักนะ ประตูมันหนัก นี่ห้องอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้โห โอ้ my god โอ้ my ก็อันนี้นะ อันนี้คือหน้า ผมจะทำตัวเองเป็นผี เอา โอ้นี่ไง ผิวสีดำ เสื้อก็สีดำนะ ที่จริงมันเป็นเสื้อนั้นนะ และผมล่ะ ผมไม่ได้หมายถึงผมตัวเองนะ ผมไม่ได้หมายถึงตัวเองนะ ผมหมายถึงผมของเราอะ hair ไม่ใช่ตัวเองนะ ไม่ใช่ myself นะ ผมสีอะไรดีล่ะ จัดไป เฮ้ยอะวะ สูงไปแล้ว เอา จัดไป นี่ห้องประชุมเหรอเนี่ย นี่ห้องเรียน อ๋อ นี่ห้องเรียน เด็กๆทุกคน ดูนี่นะ นี่คือผี ผีคือครูเนี่ยแหละ ทุกคนแต่ว่ามันก็แค่นี้ก่อนนะทุกคน บ๊ายบายครับ ไม่ถึง10 นาทีเลย บ๊ายบาย ถึง10 นาทีหรือยังไม่ถึง10 นาทีก็ไม่รู้นะ ผมยังไม่ได้ดูเวลานะ ผมยังไม่ได้จัดเวลา นะ แต่ว่ามันแค่นี้ก่อนนะทุกคน บ๊ายบายครับ มาเจอกันใหม่นะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้สนุกก็กดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบายครับ สำหรับวันนี้ก็ผมต้องลาก่อนนะ โอ้ย จะตกไปไหนเนี่ย โอ้